วิศว์ลิปตพัลลภ คนสร้างทาง พ่อผู้วางรากฐาน จากชีวิตที่อยู่บนเรือขนทราย มาสู่กิจการขนส่งวัสดุก่อสร้างที่ชื่อขจรวิทย์ ซึ่งชีวิตของคุณวิทย์นั้นอยู่กับหินดินทรายมาโดยตลอด กระทั่งยกระดับมาเป็นผู้รับเหมาสร้างทางเอง โดยเริ่มประเดิมงานแรกกับเส้นทางสระบุรีพุแค ซึ่งมีระยะทางกว่า เก้า กิโลเมตร การรับงานครั้งแรกแม้จะขาดทุนไปหลายล้าน แต่คุณวิทย์ก็ยอมขาดทุนแบบสุภาพบุรุษ นับจากเส้นทางสระบุรีพุแค ก็พบแต่สวัสดิภาพบนเส้นทางของผู้รับเหมา ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้ก่อตั้งบริษัทประยูรวิศว์การช่าง จากนั้นเส้นทางก็ก้าวกระโดดขึ้น จนขึ้นแท่นหนึ่งในห้าเสือของกรมทางหลวง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คุณวิทย์ได้รับการทาบทามให้ลงสมัครสสที่นครราชสีมาจากพลเอกอาทิตย์กำลังเอก แต่ด้วยช่วงนั้นคุณวิทย์มีอายุที่มากขึ้น จึงได้ส่งไม้ต่อให้กับลูกชายคนที่สามอย่างสุวัจน์ลิปตพัลลภ ซึ่งเป็นเขยโคราช ลงสมัครแทนในนามพรรคปวงชนชาวไทย และก็ได้รับการเลือกตั้งต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนก้าวสู่จุดสูงสุด ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี